สวัสดีครับพี่น้องทองเบส ทับถนนครับผม เพิ่งกลับมาแต่งงานครับ <laughs>
หยัง
เถอะ น้องเขามัน ชวน เล่นเกม
แล้ว
เขามาขออนุญาตเธอนะ ได้ไหมเหรอ ได้ไหม ได้ไหม
เล่นเกม
เขาเล่นคลายเครียด
ติดไหม
ไม่ติด
จริง
โอ้ยเขาเล่นมื้อละเที่ยเอง
เล่นมื้อละเทื่อ เล่นตอนใดบ้าง
เล่นแต่ยามเจ้าของดูหนัง หรือเจ้าของไม่ดูหนัง เจ้าของจะดูหนังไหม
ดู
เออเขาก็เล่นเวลาที่เจ้าของดูหนัง
อืม
กะเวลาเจ้าของดูหนังเขาก็เล่น เล่นแป๊บเดียวได้ไหม ได้ไหมอ่ะ
ไปอาบน้ำก่อน
อาบน้ำเหรอ
ใช่
อาบน้ำก็ได้ เดี๋ยวเขาอาบน้ำก่อนนะ อยากจะให้เขาเล่นได้ไหม อยากจะให้เขาเล่นใช่ไหม
ไปอาบก่อน
ได้เข้าไปกัน ไปอาบน้ำก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้กะอาบน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไม่ธิดาพรกัน เอาไม่ไปที่รัก <laughs> ที่รักดูหนังอะไรเหรอ
แม่มด
ดูหนังแม่มดเหรอ
ใช่
เนี่ยกำลังเบิ่งหนังแม่มด ข้าอาบน้ำแล้วแล้ว <laughs> เขาเล่นเกมได้ไหม
ได้
เล่นเกมได้ใช่ไหม
ได้
เขาจะไปเล่นอยู่ตรงนั้น
ไม่ได้
เอ้า
ที่รักเสียงดัง
เล่นแบบเงียบๆก็ได้
ที่เดิม
ที่เดิมคือที่ไหนอ่ะ โอ้ มันไปยาก เดี๋ยวก็จะลองเล่นอยู่นี่เบิ่งนะ ถ้ามันเสียงไม่ดัง นะ
ดังตลอด
ที่รักถือกล้องให้เขาแหน่ <laughs> ปิดไฟก่อน อะไรเหรอ
จะเล่นอยู่นี่เหรอ
เห็นอยู่นี่แหละ
ทำไมเล่นอยู่นี่
อยู่ใกล้เธอ ไม่ดังหรอก
เย้
จะบอกเสียงเบาๆ นี่ครับพี่น้องครับผม ตอนนี้ เสียงกล้องเนี่ย มันเสียงดังอ่ะ <laughs> เฮ้ย
ที่รักเบาเสียง
ที่แรกก็บอกเสียงกัน
เขาดูไม่ดูเรื่อง
เขาก็ดูไม่รู้เรื่อง
งั้นไปเล่นที่เดิม
ไปเห็นตรงไหนอ่ะ ฮัลโหล
เธอ
ไปเล่นตรงไหนได้บ้างอ่ะ ฮัลโหล
เธอเบา
มันไม่ได้เล่นย่อกับเขาเกม
ๆอะไรหอนดังๆอะไร
อย่ามาซูมมันสิเห็นทำ
บ่นอนง่ายบ่ไอ้เวร
<laughs> บ่นอน ขออนุญาตผู้สาวเดียวห่วงนะ
เออเสียงดัง
บอกให้ค่อยนี่ โอ้โหโอ้โห
เอา
เอากูไปใส่ตะกี้ เอาเมื่อกี้ กี่มาตะกี้
เธอ
ครับ เขาพูดเสียงดังเหรอ
อืม
เขาขอโทษเขาขอโทษโอ้ยโอ้โห เขาเสียงดังอยู่นะ เขาเล่นนิดเดียวเอง โอ้โหโอ้โห สุดยอดเลยน้อง
เธอก็ดูไม่รู้เรื่อง
เขาเล่นทางล่างก็ได้
เออโอเค เบาๆนะ
ใช่
เดี๋ยวพี่น้อง
ทีมเฮานี่บ่คือบ่กะละแท้ว่า ตายตายตาย
เธอมิดได้ไหม
ฮะ
เธอเล่นเกมเงียบๆได้ไหม
เล่นเงียบมันไม่มีอารมณ์เด้
ผ่อนเสียงลงได้ไหม
ฟังเสียงไหนไหนอ่ะ
ได้ไปใส่ AirPods
ใช้ AirPods มันก็ไม่โหด แบบมันต้องมีอรรถรสในการ ที่รักง่วงแล้ว
ใช่
ปิดโทรทัศน์นำได้
เธอก็เจ้าเล่น ตอนนี้
<laughs> อย่าเพิ่งนอนก็ได้ แป๊บเดียว
ไอ้เวร
ไปใส่ โอ้ยกี้ เขาก็เล่นคลายเครียดได้ปกติโอ้โหกี่สุดยอดเลยเนาะโอ้โหไหนน้องรักไหนน้องรักของพี่โอ้โหตายพี่ตายเลยกี้โอ้โหสุดยอดเลย เก้
เป็นยังไง
โอ้ ทำไมไม่โหดเหมือนเมื่อคืนน่ะ อ้ายบ่เคยย้านไผเดะนอกจากผู้สาวอ้ายคนเดียว โอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่ไปได้ไงวะกี้แบบนี้
เธอนอนเถอะง่วง
ครับ
ง่วงแล้ว
อะไรอ่ะ
ง่วงแล้ว
ง่วนเหรอ
ใช่
เดี๋ยวค่อยนอน
ตอนนี้
อย่าพาว
ตอนนี้เลย
อย่าพาว
ทำไม
ป้อมไม่ทันแตกโอ้โหกี่โอ้โหสุดยอดเลยเนาะโอ้โหกี่เอ้ยเกือบมันตายโอ้โหโดดซับทีเดียว เขาเล่นค่ายเกียรติเด้แบบเล่นแบบค่าย
ที่รักลงไปเล่นข้างล่างไป
ลงเล่นข้างล่างเหลือ เสียงดังเหรอ
ทำไมต้องว่าไดโนเสาร์ไปทำ
โอ้ย เสียงดังเข้าเพจเดียวเข้าเพจเนี่ย
อะไร เออเลิกเล่น
ยังไม่ทันจบเกมแต่ว่า
ตอนนี้กี่ทุ่ม
ไม่รู้อ่ะ
กี่ทุ่มแล้ว
เปลี่ยนมาเล่นเกมมาเล่นน้องดีกว่า <laughs> จะรักเขาไหมอ่ะ
รัก ให้เล่นอีกตาเดียว
ได้ เล่นได้เลยก็พอแล้ว
ใช่
พ่อตัวนี้เล่นตัวใหม่
ไม่ได้
<laughs> เขาล้อเล่นครับพอแล้วเล่นวันละตาก็พอ เล่นคลายเครียดเนาะ แต่ว่าเครียดตืม
เขาบอกให้ไปเล่นข้างล่าง
ต้องแชร์อยู่ไกลเจ้าของ
ที่รักพูดไม่หยุดเลยเขาดูหนังไม่รู้เรื่อง
ไม่มีกำลังใจ เขาไม่พูดก็ได้
แพ้เหรอ
อืม
เลิกเล่น เลิกเล่นได้แล้ว
เพียได้ไงปกติยืนหนึ่งเลยที่หนึ่ง
มันบ่ไปเล่นข้างล่างกับแพ้ซะเนาะ เลิกเล่นนอน
อย่าพามันยังไม่ทันจบ
จบเถียง
ไม่ได้เถียงเลย
เถียงที่หนึ่ง
ไม่ได้เถียงที่รักเลย ที่รักมาหอมแก้มด้วยไว้เกียรติชนะ
อืม
<laughs> ไว้หอมแก้มด้วยไว้
เล่นกับใคร
ฮะเถียงกับกี้ เอื่นมัน
เขาว่าคนเล่นเกมคุยสาวนะ
คุยสาวจะไปเลยคุยกับใครเลย หมัวแล้ว เจ้าหอมแก้มข้อย ข้อยสิไหมเจ้า โอ้โห กี่สุดยอดเลยน้อง แพ้รัวๆ โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าพี่น้อง แพ้แค่เกมพี่น้องชีวิตจริง
แพ้อีกแล้ววะ
บ่เคยแพ้
แพ้อีกแล้ววะ
เพิ่งเล่นตาเดียวก็แพ้นี่ล่ะสาว เจ้าน่ะแม่กำลังใจข้อยแพ้เด้
ก็หอมแก้มแล้วดิ
เหมือนแค่เครียดแต่ว่าเครียดเต็มก็
ก็ไม่ต้องเล่น
แพ้แต่ชีวิตจริงครับบ่แพ้แต่บ่แม่นแพ้แต่ในเกมชีวิตจริงเก่งบ่เคยแพ้
มันหมายถึง
<laughs> เขาไม่เคยแพ้
ไม่เคยแพ้เลย
ไม่เคยแพ้เกม แพ้แต่ผู้สาว เขาแพ้เธอเขายอมแพ้เธอ <laughs> นอนกันครับพี่น้องวันนี้ก็ ถ่ายก็คอยแจกให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้หาย เหงาหายคลายเครียดไปซั่นล่ะครับ
ชีวิตจริงเราพี่น้องมันก็จะแก่ๆหรอก
เขาก็ไม่ได้เล่นตลอดเวลา
จ้าที่รัก
เออไม่ได้เล่นตลอดเด้ นานๆที่ เขาเล่นคลายเครียดเล่นแบบ
แต่ก็เครียดกว่าเก่า
เหมือนโง่บอก
แต่ก็เครียดกว่าเก่าใช่ไหม
เจ็บกว่าเก่าเครียดให้เธอ
นอน
นั่นละ ฝันดีครับพี่น้องคือว่าขอบคุณทุกคนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ทองเบส ทับถนนช่อง YouTube นุ่นหน้า Official อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปสิ่งดีๆของพวกเราด้วยนะครับผม
คลิปใหม่ๆ คลิปใหม่ๆ
ยังก็
คลิปใหม่ๆ
คลิปใหม่ๆอย่าลืม ครับอย่าลืมพลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยครับพี่น้องวันนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>